SLN Facts for Football วันนี้ขอเสนอ EdenHazard ทุกอย่างเป็นใจจนได้เป็นตำนานสีน้ำเงิน ก่อนจะไปรับชมกัน ฝากกด Share กด Like กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ ในช่วงประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมา ถ้าจะพูดถึงดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดของสโมสร Chelsea หลายคนอาจจะคิดถึงนักเตะอย่างเอ็นโกโลกองเต เดียโก้คอสตา หรือเชสฟาเบรกาส แต่เชื่อได้เลยว่าในใจสาวกสิงห์บลูทุกคนก็น่าจะมีชื่อของ EdenHazard อยู่ในนั้นด้วยอย่างแน่นอน เพราะด้วยทักษะความสามารถที่เขามี เลยช่วยให้ Chelsea มีผลงานที่ดีจนได้โอกาสลุ้นแชมป์แทบทุกปี ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าก่อนที่นักเตะจะเลือกย้ายมาซบสิงห์บลู เขาได้พบเจอกับปัจจัยมากมายที่ต่างก็เป็นใจจนทำให้ EdenHazard ได้มีโอกาสย้ายมาสวมเสื้อสีน้ำเงินในท้ายที่สุด ย้อนกลับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศส EdenHazard ในวัยเด็กได้ย้ายมาเข้าแคมป์อะคาเดมี่ของสโมสร losclille ตั้งแต่ปี สองพันห้า หลังย้ายมาอยู่กับ lille ได้ประมาณ สอง ปี ในฤดูกาล สองพันเจ็ด สองพันแปด EdenHazard ในวัยเพียงแค่ สิบหก ปี ก็ได้โอกาสเดบิวต์กับสโมสรเป็นครั้งแรก ซึ่งในซีซั่นนั้นเขาได้ลงเล่นเกมลีกไป สี่ นัด แต่เป็นในฐานะตัวสำรองทั้งหมด อย่างไรก็ตาม นี่ถือเป็นหมุดหมายสำคัญสำหรับการต่อยอด เพื่อที่จะได้สร้างความยิ่งใหญ่ให้กับทัพตราหมาในอนาคต ฤดูกาล สองพันแปด สองพันเก้า สโมสร lille ในยุคของกุนซือรูดี้กาเซีย ก็ได้ให้โอกาส EdenHazard ในวัย สิบเจ็ด ปีลงเล่นเป็นตัวหลัก แล้วตัวของอาซาก็ไม่ทำให้โค้ชและแฟนบอลต้องผิดหวัง เมื่อนักเตะลงเล่นโชว์ลีลาลากเลื้อยครั้งแล้วครั้งเล่า จนทำให้แฟนบอลต่างรู้สึกชื่นชอบถึงฝีเท้าของ EdenHazard โดยนักเตะลงเล่นรวมทุกรายการ สามสิบห้า นัด ทำไป หก ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ ซีซั่นถัดมาตัวของ EdenHazard ก็ได้โอกาสลงเล่นที่มากกว่าฤดูกาลก่อน เนื่องด้วยสโมสรคว้าสิทธิ์ไปเล่นเวทียูฟ่ายูโรปาลีกด้วย เลยทำให้ EdenHazard ได้มีโอกาสไปวาดลวดลายบนรายการยุโรปเป็นครั้งแรก ซึ่งเขาทำไปถึง สิบ ประตู สิบสาม แอสซิสต์จาก ห้าสิบสอง นัดรวมทุกรายการ จนมาถึงฤดูกาล สองพันสิบถึงสิบเอ็ด ตัวของ EdenHazard ก็ฉายแสงออร่าออกมาให้เห็น เมื่อนักเตะในวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปี จัดการโชว์ฟอร์มขั้นเทพออกมา ช่วยให้ทีมม้ามืดอย่าง lille พลิกไปคว้าแชมป์ลีกเอิง รวมไปถึงแชมป์บอลถ้วยอย่างเฟรนช์คัพมาครองได้สำเร็จ ถือเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับทีมของ EdenHazard และหลังจบฤดูกาลดังกล่าว EdenHazard ก็ขึ้นไปคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีไปครองได้สำเร็จ และด้วยฟอร์มร่างทองที่เครื่องกำลังร้อนในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ดถึงสิบสอง EdenHazard ก็ยังคงทำผลงานส่วนตัวออกมาได้อย่างโคตรเทพ โดยการทำไป ยี่สิบสอง ประตู ยี่สิบสอง แอสซิสต์จาก สี่สิบเก้า นัดรวมทุกรายการ ส่งผลให้อาซาคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมของลีกเอิงเป็นปีที่สองติดต่อกัน จากผลงานอันยอดเยี่ยมจนกลายเป็นที่ประจักษ์ ก็เริ่มมีสโมสรยักษ์ใหญ่เข้ามาให้ความสนใจในตัวของ EdenHazard ซึ่งตัวของนักเตะก็เริ่มจะมองหาความท้าทายครั้งใหม่ด้วย แต่แล้วก็เริ่มมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ EdenHazard เริ่มมีโอกาสย้ายไปร่วมทีม Chelsea อย่างเช่นในฤดูกาล สองพันสิ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปีสุดท้ายของเขากับ lille EdenHazard ได้มีโอกาสร่วมงานกับอดีตปีกตัวเก่งของ Chelsea อย่างโจโค ที่ณตอนนั้นสโมสรยืมตัวเขามาจากลิเวอร์พูล แล้วอาซาก็ได้สอบถามโจโคถึงเรื่องราวความเป็นอยู่ที่ Chelsea ซึ่งตัวของโจโคก็ได้พูดประโยคหนึ่งให้กับ EdenHazard ได้ฟังว่า Chelsea คือสโมสรที่ดีที่สุดสำหรับนาย และ Chelsea คือสโมสรใหญ่ที่คุณจะสามารถคว้าแชมป์ได้ในทุกฤดูกาล ประจวบเหมาะกับอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ในฤดูกาลนั้นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมสิงห์บลู Chelsea ก็มีเส้นทางที่ดูจะกระท่อนกระแท่น แต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็พลิกสถานการณ์ผ่านมาได้ จนในท้ายที่สุดก็เป็นทีมอย่าง Chelsea ที่พลิกนรกคว้าแชมป์ ยู ซี แอล สมัยแรกไปครองได้อย่างเหนือความคาดหมาย และพอ Chelsea เถลิงคว้าแชมป์ยุโรปอย่างยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นไม่นาน EdenHazard ก็ได้โพสต์ทวิตเตอร์ด้วยข้อความที่ว่าผมจะเซ็นสัญญากับทีมที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก จากนั้นวันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป จนมาถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบสอง EdenHazard ก็ได้ย้ายจาก lille มาสวมเสื้อที่ Chelsea ด้วยค่าตัว สามสิบสอง ล้านปอนด์ และเพียงแค่ซีซั่นแรกคำพูดที่โจโคเคยพูดกับเขาก็เหมือนจะจริงแทบทุกอย่าง เพราะอาซามีส่วนช่วยในการพา Chelsea คว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองเป็นสมัยแรกได้สำเร็จ จากนั้นฟอร์มการเล่นของ EdenHazard ก็สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ในทุกฤดูกาล ไม่ว่าจะในฤดูกาล สองพันสิบสามถึงสิบสี่ การคัมแบ็กกลับมาของโชเซ่ มูรินโญ่ทำให้ EdenHazard ก็ได้พบเจอกับกุนซือที่จะคอยยกระดับฝีเท้าให้กับเขา แม้ในซีซั่นนั้นทีมจะไม่มีแชมป์ติดมือ แต่ฟอร์มภาพรวมของอาซายังถือว่าน่าพอใจ มีส่วนทำให้ Chelsea ยังรักษาตำแหน่งท็อปโฟร์เอาไว้ได้ ต่อมาในฤดูกาล สองพันสิบสี่ถึงสิบห้า EdenHazard ก็ได้พกความมั่นใจมาอย่างเต็มร้อย ประกอบกับ Chelsea มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่ย้ายเข้ามาและใช้ได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นเดียโก้ คอสตา เชส ฟาเบกาส และฟิลิเป้ ลุยส์ รวมไปถึงการคัมแบ็กกลับมาของกองหน้าที่แก่แต่เก๋าอย่างดิดิเย่ ดร็อกบา ทำให้ในปีนั้น Chelsea เดินทางกวาดแต้มได้อย่างต่อเนื่อง จนทำให้ทัพสิงห์บลูชูถ้วยแชมป์ PremierLeague มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ และในปีนั้นพวกเขาจบฤดูกาลโดยการเป็นดับเบิลแชมป์จากการคว้าแชมป์ถ้วยลีกคัพไปครอง ส่วนตัวของอาซาก็คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของ พี เอฟ เอ หนึ่งสมัย รวมไปถึงรางวัลส่วนตัวของสถาบันอื่นๆอีกมากมาย แต่แล้วในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสิบหก อุบัติเหตุฟุตบอลก็ได้บังเกิดขึ้น เมื่อนักเตะภายในทีมรวมไปถึง EdenHazard ต่างพากันฟอร์มตกยกแผง จนทำให้ในปีนั้นทีมแชมป์เก่าฟอร์มไม่เหมือนเก่า แต่อย่างไรก็ตามในช่วงท้ายของฤดูกาลฟอร์มของทีมรวมถึงอาซาก็กลับมาดูดีขึ้น และถือเป็นการปูเส้นทางเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับ EdenHazard สำหรับการลงเล่นในฤดูกาลหน้า เข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด Chelsea ในมือของอันโตนิโอ คอนเต้ ช่วงแรกฟอร์มของทีมยังดูไม่ค่อยลงตัวมากนัก แต่พอโค้ชเจอแผนที่ใช่อย่างระบบ สามสี่สาม ทำให้ปีกทางกว้างอย่าง EdenHazard มีอิสระในการทำเกมรุก ทั้งยิงทั้งจ่าย จนทำให้ Chelsea ติดสูตรเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ทีมของคอนเต้ก็กลับมาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสฟาดแชมป์ PremierLeague ไปได้อีกหนึ่งสมัย ถัดมาในซีซั่น สองพัน สิบเจ็ดถึงสิบแปด EdenHazard ก็ยังถือเป็นตัวหลักให้กับ Chelsea ดังเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือการเป็นหัวใจในเกมรุก เพราะอาซาโชว์ฟอร์มยิงก็ได้จ่ายก็ดี จนทำให้ปีนั้น EdenHazard คือดาวซัลโวและ top assist ของสโมสรที่ สิบเจ็ด ประตู สิบสาม แอสซิสต์ก่อนจบฤดูกาลโดยการคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ หนึ่งสมัย ซึ่งเขาเป็นคนยิงจุดโทษประตูชัย พา Chelsea เฉือนแมนยูไนเต็ด หนึ่งต่อศูนย์ และในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า ตัวของอาซาก็ยังมีความสำคัญมากขึ้นต่อ Chelsea โดยในซีซั่นนั้นอาซาควักฟอร์มมหาโหด ยิงก็ได้จ่ายก็แม่น พา Chelsea ทำผลงานภาพรวมได้อย่างน่าพอใจ ซึ่งในหลายๆนัดก็เป็น EdenHazard ที่ต้องใช้คำว่าเดอะแบกที่แหวกเกมรับ จัดการยิงประตูช่วยให้ทีมพลิกสถานการณ์มาได้ตลอด จนมาถึงช่วงท้ายของฤดูกาลที่ Chelsea ได้โอกาสเข้าชิงศึกยูโรปาลีกโดยพบกับคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนอย่างอาร์เซนอล ซึ่งในเกมนั้น EdenHazard คือคนที่สร้างความแตกต่างให้กับทีม จัดการยิงสองจ่ายหนึ่ง ส่งผลให้ Chelsea ถล่มเอาชนะปืนใหญ่โดยสกอร์ สี่ต่อหนึ่ง หลังจบนัดชิงยูโรปาก็ถึงเวลาที่ตัวของ EdenHazard ต้องประกาศอำลา Chelsea ซึ่งฝั่งของสโมสรก็ไม่ได้คิดที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้ เพราะ EdenHazard ทำเพื่อสโมสรมาแล้วมากมาย จนเมื่อเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ สองพันสิบเก้า EdenHazard ก็ได้โบกมือลาสแตมฟอร์ดบริดจ์ไปทำตามความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ซานติอาโกเบร์นาเบวของเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร ช่วงเวลากว่า สี่ ปีที่เขาอยู่กับลอสบลังโกส แม้เขาจะประสบความสำเร็จในเรื่องของถ้วยแชมป์ แต่กับฟอร์มการเล่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงกันข้าม เนื่องจากตัวของอาซาต้องเจอกับปัญหารุมเร้ามากมาย ทั้งเรื่องของสภาพร่างกาย อาการบาดเจ็บ และการปรับตัวในลีกสเปน เลยทำให้ EdenHazard เป็นหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวที่สุดของทัพราชันชุดขาวเลยก็ว่าได้ ซึ่งในปัจจุบัน EdenHazard ก็ได้ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วบนวัยแค่ สามสิบสอง ปี โดยเขาตัดสินใจยกเลิกสัญญาแยกทางกับเรอัลมาดริด และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้คิดที่จะย้ายไปเล่นฟุตบอลที่อื่น แม้จะมีซาอุดิโปรลีกกับเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ก็ตาม ลูกยิงปั่นโค้งใส่ท็อตแนมฮอสเปอร์ โซโล่โกลครึ่งสนามใส่อาร์เซนอล แหวกสีเข้าไปยิงใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ด และการลากเลยเข้าไปยิงอีกนับครั้งไม่ถ้วน เหล่านี้เป็นเพียงแค่ภาพจำส่วนหนึ่งของนักเตะอย่าง EdenHazard เท่านั้น ซึ่งจุดเริ่มต้นในการเป็นตำนานสีน้ำเงินของอาซาเกิดจากเหตุการณ์ที่ดูจะเป็นใจแทบทุกอย่าง จนทำให้ EdenHazard ได้ใช้เวลา เจ็ด ปีที่มหัศจรรย์ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แม้ตัวเขาจะเลิกเล่นไปแล้ว แต่ในอนาคตเราอาจจะได้เห็น EdenHazardคัมแบ็ก Chelsea ในฐานะอื่นๆเพิ่มเติมก็เป็นได้ ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยว่าความทรงจำของ EdenHazard สำหรับคุณเป็นอย่างไร สามารถแชร์ประสบการณ์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ กดไลค์ กด See First และ Subscribe ในเพจและช่อง Football SLN กันด้วยนะครับ และตอนนี้มีฟีเจอร์ให้ส่งดาวและ Super Thanks เรียบร้อยแล้ว สามารถ support ทางตรงเข้ามาได้เลยครับ และรายการ SLN Facts from Football ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมพี่หนึ่ง SLN ต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ